ต่อ
แล้วก็ต่อด้วย
ตัว
โปรตีน
โปรตีนตัวนี้คือกินคือมันตึ๊บไง
มันจะอิ่มเลย
อิ่มนาน
อิ่มนานเลย
หมดปัญหาสำหรับคนที่กินเก่งซึ่งผัวเนี่ยเป็นคนกินเก่งมาก
ใช่ คนตัวใหญ่อย่างโค้ชแจ็คนะ
ไม่ใช่แค่ใหญ่แค่ตัวนะอย่างอื่นก็ใหญ่
เขาสูงไงเขาสูงเกือบ180เขาก็เลยดูตัวใหญ่เนาะ
อะไรใหญ่นะ
ตัว
ตัวใหญ่
และนี้ตัวสำคัญเลยที่วันนี้ก็ฟังอบรมจากหมอเนาะนี่อันนี้ตัวจะมีทั้งไฟเบอร์ละลายน้ำแล้วไม่ละลายน้ำอยู่ในตัว ซึ่งมันสำคัญมากนะใครบอกไฟเบอร์ไม่สำคัญต่อร่างกายอันนี้เข้าใจใหม่ว่าสำคัญโดยเฉพาะคนอายุเยอะยิ่งต้องกินนะคะ
ใช่เพราะว่ามันจะทำให้เรากินอะไรก็ไม่ค่อยอ้วน
ตัวนี้ มา
จริงๆแล้วจริงไฟเบอร์นี่มันจะไปดูดซับเอาพวกไขมันออกมาเนาะ
กินอะไรก็ไม่อ้วน ใช่ใช่ มันช่วยลดน้ำตาลด้วยนะคะตัวไฟเบอร์นี้เมื่อเช้าฟังอบรมนะคะ
โอเคใส่ไปกี่อย่างนะเนี่ย
โอเค ใส่ไป1 2 3 4แล้ว
สี่แล้วนะ
และอีกอันหนึ่งก็เป็นจุลินทรีย์คนผอมนะคะ
คือ กินเข้าไปจะได้ผอมๆ
เสริม
คือถ้าผัวไม่กินตัวนี้ป่านนี้ผัวคงจะอ้วนไปแล้วแหละเพราะว่ากินเยอะมาก
อีหัวบ้านเนี้ยกินดักกินเยอะมากนะอย่าเอาอยู่เลยเขาไว้หุ่นไม่พังนะกินแอลกอฮอล์ด้วยนะคะและอีกอันหนึ่งตัวชา burn ไขมันนี่เลย
โอ้ใส่บวกไปเลยครับ นี่มันคือไอ้นี่ฉันเป็นพระหรือเปล่าที่แบบผสมทุกอย่างลงไปแล้วก็กิน
ใส่ไปให้หมด ต้องผสมทุกอย่างลงไปเพราะมันจะเป็นสูตรลดเร็วอันนี้โค้ชดูแล member เนี่ยคนกินสูตรนี้บอกเลยว่าลดเร็วมากนะคะทั้งในไทยและต่างประเทศชอบมากที่สำคัญอร่อยอร่อยแล้วก็เอาอยู่เพราะว่าเวลาอะไรคนส่วนใหญ่อะเวลาเราอ้วนน่ะอยากจะกินไปหมดปากอยากจะกินไปหมดแต่